บอสมันยากอยู่นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
โอ้ถ่ายคนหล่อยากแค่เนาะบัดใดก็ได้ถ่ายแต่กับคนหล่อ
ครับ
งำเป็นงำ คักก็เขาไอ้หญ้างำเขา <laughs> ครั้งที่ เท่าไหร่ของ
ของผม
เนอ
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามครั้งที่สาม ครั้งที่สามแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวอีกนิดนึงโอเค ครั้งที่สามแล้ว
ครับ
ยังตื่นเต้นอยู่บ่เนี่ย
ยังตื่นเต้นคือเก่าทุกรอบครับพ่อแม่พี่น้องหลายแรงครับตื่นเต้นคือเก่าครับ
แต่ว่าก็ ไอ้ อันใดล่ะ ไอ้ ชุดกับโชว์นี่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยคือเก่า
เปลี่ยนไปเรื่อยครับยากขึ้นเรื่อยๆครับ <laughs>
ก็ นี่แหละครับพี่น้องมาตรฐานมาตรฐานแสงทองฟินแลนด์บ่คือเก่าจักเที่ยมีแต่สูงขึ้นสูงขึ้นผู้ใดผู้ใดกำไรก็ เอฟ ซี นั่นล่ะครับผมพี่น้อง อ่าเว้าเว้ารอบที่หนึ่งกับรอบที่สองสู่ฟังกันน่ะผลตอบรับเป็นจั่งใด
ผลตอบรับรอบแรกนะครับ ดีเกินคาดนะครับ ดีเกินคาดนะครับ มีพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับเอ็นดูเข้ามาเยอะเข้ามาติดตามใน Facebook แล้วก็
เออแต่คราวนี้
แฟนเพจ Facebook ด้วย
ได้เพจเพจมาเป็นว่าไอ้ The Winner
แม่ แม่นครับ
ไปติดตามแล้วไปติดตามแล้วติดตามแล้วติดตามแล้วแชร์แล้วแชร์แล้ว
ครับขอบคุณอะไรครับอ้าย จะครบสามได้เท่าไหร่เออสิหมื่นคนแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
บ่หมื่นจั่งใดรอปานนี้ บ่หมื่นแม่ยกก็จอบอยู่เนาะก็ท่าเนื้อไอ้เฮาก็เฮ็ดเนื้อเฮ็ดได้โดนปานใดล่ะ
ประมาณสองครับสองอาทิตย์มั้งครับ รอบที่สอง รอบที่สองครับจากถึงหมื่นรอบนี้ก็ หวังว่าจะครบหมื่นนะครับ แต่ว่าแต่ว่า
ถึงถึง
YouTube ตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าช่อง
ลงไปแล้วสองคลิป
ช่อง
ช่อง The Winner ครับ คือกันกับแฟนเพจเลยครับ
อ่า The Winner ครับพี่น้องก็เข้าไปติดตามเนาะครับเนาะก็ แรกๆก็อาจสิขัดเขินจักหน่อยก็นี่ก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำติชมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาให้ได้ปรับปรุงแล้วก็เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ
แม่
รอบบ่หั้นเป็นจั่งใดรอบบ่หั้นแต่ว่ารู้สึกว่าม่วนคักอยู่รอบ
เราเมื่อกี้มั่น <laughs> อย่างเหนือมั่นแห้งครับ แต่หวังว่า ความสนุกจะส่งถึงคนดูอีกแน่นอนครับ รอบนี้ก็ ยิ่งขึ้นไปอีกโชว์อลังการขึ้นไปอีกนะครับ
อันนี้ก็เป็นชุดเป็นชุดเปิดตัวเลย
ชุดเปิดตัวเลยครับ ชุดโชว์
ชุดเปิดตัวก็เป็นชุดชุดนี้แหละพี่น้องก็อันนี้ก็ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งหลังไลฟ์สดแหละครับผมก็ชุดนี้ ก็สิ เอ้ยแต่ว่าลงลงมันโหลดเนาะ <laughs> เอาจั่งใดอันนี้ตัวเนาะพี่น้องก็ ฝาก อ่าแม่ๆนะครับเข้ามาให้กำลังใจครับผมแล้วก็ อย่าลืมครับมีช่องแล้วแล้วก็มี ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจเนาะครับเนาะก็เข้าไปให้กำลังใจน้องวินเนอร์
ครับแม่นครับ
สิสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ อ่า เฮ็ด ก็ชีวิตประจำวันแหน่แล้วก็งานแหน่นั่นล่ะครับผมก็อัปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ ได้มีแรงหัวจิตหัวใจล่ะครับผมผู้ที่อยู่เอ่อแม่ๆทั้งเอ่อเมืองนอกก็เด้อแล้วก็แม่ๆทั้งต่างจังหวัดก็เด้อทั้งในหม้องในเมืองก็ ก็น้องน้องก็เป็นคนนิสัยดีอยู่แล้วเนาะครับเนาะก็ ก็ ดีใจหลายดีใจหลายที่ว่าอ่ามีแต่ผู้ถามถึงนะครับว่าน้องวินเนอร์ไปไสนะถามถึงทุกคนก็ก็ก็ดีใจนำน้องครับผมแล้วก็ อ่า หวังว่าสิติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ลงคลิปดู๋ๆเด้อ
<laughs> ยังบ่รู้ครับถ้าเอ่ออันอยากให้วินเนอร์ลงคลิปหยังก็แนะนำมาได้เลยครับพิมพ์มาได้เลย
เอ่อ ไอ้มันมันสิมีนี่ถ้าแนะนำก็ มันสิเป็นอ่าถ้าเพจนะถ้าเพจเพจนี่เรา อยากให้ไลฟ์สดดู๋ดู๋นะเพราะว่าซุมื้อนี้ ทางเพจมันสิมีกฎที่ว่าที่ว่าเห็นบ่ซุมื้อนี้ไลฟ์สดแล้วมันสิสะมันสิลงโฆษณาได้
อ๋อ
อันนั้นเงินได้หลายเดะ
หลายแม่นบ่
แม่นหลายพูดถึงหลายกว่าคลิปอีกเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นกฎใหม่ของอ่า ของไอ้
เฟซบุ๊ก
เพจอืมแม่นมาเราก็คือไอ้ตรงนั้นอะตรงนั้นน่ะก็คือ คือเอ่อแบบว่าถ้าถ้าเฮ็ดเราเฮ็ดใหม่ใหม่จั่งซี้ เอ่อเราไลฟ์สดอย่างเห็นบ่ทางเอ่อที่เข้ามา ที่เพิ่นเฮ็ดหลังหลังมานี่เห็นบ่ไลฟ์สดดู๋ดู๋นี่ เข้าทั้งเบิดแล้วเดะได้โฆษณาได้อันนี้เบิดแล้ว แล้วก็ คือบาดนี้เราก็บ่ต้องธรรมดาตามหลักมันก็สิเราไลฟ์ ไลฟ์สดจั่งซี้บ่เราก็บันทึกไว้เราก็ลบออกจั่งซี้นะแต่สมัยแต่กี้เดะซุมื้อนี้ก็คือเราไลฟ์สดแล้วบาดเราก็แชร์ลงไปโลดนะ
อ๋อมันก็แบบเป็นคลิป
มันมันเออมันมันก็แต่แต่แต่ก่อนก็คือมันมันสิสร้างโฆษณามันบ่คือกันกับสมัยได้กดซุมื้อนี้นะ
ครับ
ก็เลยว่าอยากแนะนำมันคือ หนึ่งคนเพิ่มไวสองรายได้ อนุมัติไว
คนเข้าถึงหลาย
แม่นเวลา
มีน้องมานำ
มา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 ครับคนละรอ
เข้ามาเลยครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
อ่า งำสองเหรอพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าบ่ปงละบาดโอ้แม่น
ป้อมครับมื้อนี้ป้อม
อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้เขาดอกอันนี้หญ้าเขางำหญ้า <laughs> เขางำหญ้า กะ น้องแคมปัส
ครับผม
แคมปัสกะรอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับกระแสเป็นไงเนาะ
กระแสดีมากครับปรับตัวบ่ทันเลยครับตอนแรกปรับตัวบ่ทันเลยครับ
เอ่อไอ้แคมปัสบ่ทันได้มีเพจบ่มีเพจแล้วบ่
ตอนนี้สร้างเพจแล้วครับผู้ติดตามมา สามพันคน
อืมและ YouTube สิเฮ็ดบ่เฮ็ดไป
คาดว่าอนาคตน่าจะเฮ็ดอยู่ครับ
อืมเฮ็ดตามๆกันมาเฮ็ดตามๆกันมากะ
ครับ
กะเป็นโชว์รอบที่สองแล้วเนาะครับรอบที่สองสิเห็นการสิเห็นการเปลี่ยนแปลงอิหยังกะกะ ถ้าติดตามผู้ใดที่เข้ามาในไลฟ์แล้วนะครับผู้สาขาอันนี้ก็ใกล้เวลาเนาะครับผม
ครับ
แล้วก็ มีอันนึงนี่คอมเมนต์บักหลายมาไอ้พูดถึงน้องแคมปัสนี่ยิ้มงามนี่พี่น้องแต่
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจอาจรู้รู้รู้สึกว่าแต่ว่าอาจเที่ยวแรกมันอาจจะตื่นเต้นไปเนาะมันเลย
แม่นครับ
มันเลย
เก่งๆอยู่ครับ
บ่เห็นบ่บ่เห็นบ่ไอ้ว่าอ่านคอมเมนต์ยิ้มยิ้มยิ้มแน่นะ
<laughs>
น้องอยากให้น้องแคมปัสยิ้มเพราะว่าไอ้ ไอ้
อ้ายเพิ่นมากำกับหน้าเวทีเลยครับพี่น้องให้ยิ้ม
ก็คือเขาอ่านคอมเมนต์นะอ่านคอมเมนต์แล้วก็เห็นไอ้วินเนอร์เห็นวินเนอร์ยิ้มมาโอ้ยไม่องไม่ออกใจละลายท่านนะ
<laughs> ครับ <laughs> วินเลยยิ้มรอเลย
ก็ ไอ้เอาไอ้หลีเนี่ยมันมันย่ำย่ำสี่หาคอมเมนต์ติดๆกัน ไอ้ น้องแคมปัสยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหวานหน่อย <laughs> รัวๆเข้ามาก็เอาก็เลยต้องแบบบอกน้องให้ยิ้มแน่นะเพราะว่า เอ่อ ก็คือยังเหมือนหน้าเวทีการแสดงสินะเมื่อแค่เขาสื่อสารกับ ผู้เบิ่งอะนะถึงสิเพิ่นบ่ได้เบิ่งอยู่หน้าเวทีก็เบิ่งอยู่ข้างนอกเพราะว่าตอนนี้ก็ รู้สึกว่ามาลัยก็จักว่าเท่าใดล่ะก็ค่ะ ก็ขอบขอบขอบคุณมาลัยขอบคุณมาลัย
ครับขอบคุณมาลัยออนไลน์นะครับ
มาลัยนะครับ
ขอบคุณมาลัยเพิ่นที่ว่าที่ว่าเพิ่นส่งมาให้นะครับผมก็การนี้ก็เป็นหน้าที่ของแม่แอนนะครับนะเดี๋ยวเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่ว่าส่งมาลัยมาให้ทั้งอ่าน้องแคมปัสแล้วก็น้องวินเนอร์แล้วก็น้องเตยนำเนาะครับเนาะก็ขอบคุณล่วงหน้าก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็คือพาน้องๆมาคุยนำมาถามเป็นจั่งใดแน่แล้วก็อ่าอ่าเพจเพจเพจไอ้น้อง
ครับผมฝากเพจแคมนุติตะวันด้วยนะครับ
อืม
นุติตะวันภาษาไทยครับ
ครับผมก็เป็นเพจของน้องแคมปัสเนาะครับฝากเข้าไปติดตามแล้วก็กดถูกใจครับพี่น้องก็ลงคลิปหยังก็แล้วก็ไอ้ลงโพสต์หยังก็ให้รบกวนพี่น้องแชร์นะครับแชร์แชร์ให้เพื่อที่ว่า ที่ได้เปิดการมองเห็นแล้วกระจายการมองเห็นแล้วก็สิมีผู้ติดตามน้องหลายๆนะครับเนาะก็สิสร้างสรรค์ผลงานสู่พี่สู่น้อง แบบ ม่วนๆแบบดีๆขึ้นไปเรื่อยๆครับผมบ่บ่หยุดในการพัฒนาเนาะครับเนาะก็เสียงเสียงตัวนี้ก็เสียงตัวนี้ก็ดีทุกคนอยู่แล้วแต่แต่ว่าเราก็อยากให้ดีขึ้นถึงขึ้นไปเนาะครับเนาะเพราะว่า มันก็ หลากหลายโชว์เพราะว่าบอสรู้สึกว่าบ่ซ้ำกันจักโชว์โลด
บ่ครับ <laughs> ยากขึ้น
<laughs> รู้สึก รู้สึก
อยากให้พี่น้องติดตามครับ
เรื่อย
รู้สึกว่าแต่ว่าโชว์รอบนี้ก็ม่วนคือเก่าม่วนคือเก่าบ่
แม่นครับรอบนี้จัดเต็มครับจัดเต็มทุกรอบครับผม
บ่ บ่พลาดคือเก่าเนาะครับบ่พลาดคือเก่าอันใดอันใดที่เป็นข้อบกพร่องรอบที่แล้วก็ น้องๆก็นำมาปรับ แก้ไขแล้วก็สิดีสิเป็นจั่งใดก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับเข้ามาให้กำลังใจผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ก่อนนะครับผมก็สินำไปปรับปรุงแก้ไขเนาะครับเนาะ สำหรับ น้องวินเนอร์ แล้วก็
น้องแคป
น้องแคมปัสนี่ก็ น้องไม้แสงทองฟินแลนด์แล้วก็หนุ่มลอยแสงทองฟินแลนด์ครับ บ่ได้น้องๆมานี่ก็พวกเจ้าก็บ่ได้ตีกันเด้อไม่ออก ญาติกันว่าฉันยายดายายดาวยายดาวนี่แห่งคากดอกของข่อยเบิด เอาเบิดลาให้ให้เบิดนั่นแหละเดี๋ยวจังมีโอกาสมีโอกาสเนาะพี่น้องก็ถ้ามันเบิดโควิดจังใดก็ น่าจะมี meeting นะครับน่าจะมี meeting จะว่าจกว่าบ่ายยังมาเอาเด้อไม่ออกอ่ะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวบอสอาจจะเพราะว่าถ้ามันเบิดโควิดเบิดเนี่ยก็ก็อยากจัดอยู่ meeting หา เอฟ ซี มานะแบบมามวนมานี่กันเพราะว่ามันก็ หลายปีแล้วที่บ่บ่ได้ร่วมสนุกบ่ได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับเพราะ เอฟ ซี ซุมื้อนี้ก็คือ เอฟ ซี เฮาหลายอีหลีเฮาขึ้นหลายเลยแล้วก็มันก็ต้องขอบคุณเพราะว่า เอฟ ซี เฮามันเหนียวแน่นอีหลีไผมาก็สนับสนุนไผมาก็ support นะนะ
ครับ
ก็ถือว่าถือว่าเหนียวแน่นเหนียวแน่นคักอีหลีครับผมไอ้ เอ่อ เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์เฮานี่ โอ้แต่ผู้เดียวไม่ค่อยนี่โอ้ยบอกแล้วพูดหล่อๆบ่
<laughs> ไม่ว่ากล้าเรา
เออแต่สิบอกหยังเลยเว้ย
ครับ
ยิ้มหวานๆเจ้าเจ้าก็ละลายนะ กะเพิ่นก็อยาก ไอ้ เพิ่นว่าอ้ายนักข่าวแสงทองฟินแลนด์เพิ่นนี่ฮู้เบิด
<laughs> คืออยู่ครับ
เอ่อนักข่าวแสงทองฟินแลนด์
แสดงก่อนเลย
นำ <laughs> นำท่านเข้าสู่การสัมภาษณ์สดสองหนุ่ม แห่งแสงทองฟินแลนด์น้องวินเนอร์และน้องแคมปัส น้องเต้ยยางห่อนอยู่พุ่นแล้วพี่น้อง <laughs> ยางวนไปวนมามื้อเช้ามื้อบางอย่างก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปพ้อกันพี่น้อง เอาจังไดก็ใกล้ได้เวลาเนาะครับก็ฝากฟังผลงานสำหรับสองหนุ่มแล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> จังไดก็ติดตามครับผมใกล้ได้เวลาไลฟ์สดแล้วสำหรับคลิปนี้นี่ก็ ปิดคลิปงามๆหวานๆให้นะฮัดไอ้ เอาเปิดช่องแล้วฮัดปิดคลิปงาม
เอาเอาเอาปิดไปในผู้มีช่องอ่ะปิดให้
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เกือบตาย <laughs>